ยกอรกครับมุมแดงสายฟ้านะครับย้ำว่าน้ำเงินที่บัลลังเงินครับเตะขวาไปก่อนเลยครับจังหวะทักทายจังหวะเปิดฉากครับแทงขวาเตะจอมาาครับบัลลังเงิน โอ้ยหนักซ้ายนี้ครับเวียงไปเต็มเม็ดเต็มวเหมือนกันแต่ไม่โดนเลยครับเต็มแรงเลยชวัดเฉวียนไปครับนี่ครับวัดซ้ายแตะจาอล่างครับบันลังเงินคู่นี้ทักทายกันเจ็บๆเลยนะครับ ดูจังหวะเล่นจังหวะออกนะมีลูกหนักมี้ลูกเจ็บๆครับมาทักทายกันนะจังหวะเป็นของใครอยากระพริบตาก็แล้วกันครับขวาเตะจ่ล่างมาครับสายฟ้าบอลลังเงินครับแม่พยายามทอนคืนเหมือนกันนะครับแต่เตะลูกนี้หลุดไปครับ คนที่28เรนเชิญทุกท่านด้วยนะครับ28นี้วันขึ้นฤหัสีนี้พระราจดำเนินครับศึกวันอิทธิพลมหากุศลเลยครับโอ้รายการใหญ่เลยครับ5 0าบาทครับดูมวยดีๆกินข้าวฟรีแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยแหละครับถักค่าตัวนักมวยล้านสี่แล้วที่เหลือก็ซื้อเครื่องพอกไตครับให้กับ วัดสมานครับบุญใหญ่เลยครับมวยนัดใหญ่ด้วยครับ แขงขวาครับเปิดฉากมายกที่2นะครับแข่งของสายฟ้าัลังเงินขยับครับแตขวาขึ้นยกแรงได้เห็นอาวุธหนักๆของทั้งคู่นะครับออกมาเยอะแต่ว่าหมาถีบไว้ก่อนครับบนลังเงินมาครับแปะรวมต่างเกมกันใหม่ครับ สู้หนี่ครับแมจังหวะ2ครับจังหวะแรกจะออกไม่ออกจังหวะ2ได้จังหวะก็เตะไปเลยแล้วครับสายฟ้าเตะขวา,าจอล่างก่อนคนระับใช้ความเร็วแม้ว่าพลังลมไม่ยอมโดนฟฟีครับหมัดคว้าไวแล้วสับขาขึ้นครับให้รู้ว่าผมก็มีของดีครับสูงครับ นิดนึงยวาโจครับจนเข้ามาสายน้าใหญ่แย่งขวาแต่เขายางไปก่อนนะแม่ัขยับหาจังหวะครับไม่ชัวร์ก็ไม่ออกครับตัวพลาดเลยครับคู่เอียร์พลาดท่ามาเลยไม่ต้องคุยแล้วครับ,บกรรมาการกับคู่ชกต้องไปคุยกับหมอในห้องข้างหลังด้วยคุณเอก พยายามหาช่องครับเดินเข้าหาครับเตะขวาจาะล่างไปครับสายฟ้าหมัดซ้ายพยายามเบี่ยงมาครับแต่ว่ามีแข้งขวาของวันรังเงินนะครับพยายามออกพยายามโต้คืนมาคนระับก้าวพอไปเสียบซ้ายเลยครับเจอศอกของสายฟ้าล็อกไว้ก่อนยังไม่ตีคข้าวงในกรรมการแย่ครับ จะชกในเกมครับครับสายฟ้าเองก็ไม่ผีผ่าครับโอ้ยแม่ตัวมาตัวนึงตกครับไม่ยอมลงกับสายฟ้าเสียเรียบแล้วแต่ว่าไม่ยอมเสียสุดอ้าวแล้วครับฟันแล้วครับปลายยกสองโอ้ทีแล้วนี่เห็นไปแล้วครับทั้งคู่นี่เริ่มโบโหครับเล่นของคมเลยครับนัดสอกมาฟันกันแล้วครับในช่วงปลายยกยกนี้ยกที่สามครับเดือดแน่ๆครับเนท ติดติบอกว่ามังัดสอกมาฟันกันแต่ยังไม่มีคนแตกใช่ไหมยังนะยังนะเดี๋ยวอยู่ยกนี้ไม่แน่นะเดี๋ยวได้เห็นอ่าขอมาขอมาจัดไปหน่อยครับจัดไปหน่อยครับขวาเตะจ่อไปก่อนครับสายฟ้าสายกขึ้นมาครับพลังเงินจังหวะโดนครับพยายามจะเอาคืนทุกดอกครับเอาสายชิงออกก่อนบ้างครับพลังเงิน สายฟ้าค่อยๆโยกค่อยๆโยนขยับเข้าไปกับแม่ใจตรงกันขวากับซ้ายคนละทีสายเบิ้ลมากับบลังเงินสายฟ้าขยับเอาคืนได้ไหมหมัดที่โอ้หโดนสอกเกือบไปเหมือนกันครับโอ้โหจังหวะรอจังหวะแล้วแม่บวกสอกคืนเลยครับบลังเงินครับนะครับกะหลอกเตเบิ่ลเบิ่ครับคุณเอกพอสายฟ้าขยับจะจิ้มท้องกัมากินไปแตบวกสอกเลยครับส่งสัญญาณแล้วก็ว่าไม่กลัวหมัดครับหนักแรงปักเข่งก็มาเลยครับ บอลเลบอกว่าพร้อมบวกครับอย่าหลุดอย่าหลวมก็แล้วกันแล้วครับรอทำโทษอยู่ครับตื่นเต้นครับลุ้นทุกจังหวะครับเพราะว่าอาวุธหนักคมทั้งคู่เลยครับอยู่ที่ว่าใครจะโดนของใครก่อนเท่านั้นเองครับแค่ขวาแต่มาเกี่ยวได้จับได้ครับไม่โดนแต่เสียวคอหลุดเลยมงน่ะโอ้โหนี่แหละครับทันกันครับจังหวะโดนก็รีบเอาคืนครับ แย่หมดหน้าไปสายฟ้าโดนดักแทงโอ้โหแหมทงสวนครับดอกนี้ดูในในรีบไหมยังไม่รีบครับจิกจิกกันไปก่อนนายแกพยายามจ่อหน้าขาคืนนะครับสายฟ้าครับโดนดักเสียบมาก่อนเลยข<ป>ยับขยับเข้าไปครับสายฟ้าครับขวาเตะจ่อล่างครับบอลลังก์ก็ยิ้มใส่จะทำได้เจ็บให้เห็นแล้วโดนเตะต้องเก็บมาอุ้ย แม่หุกซ้ายครับเข้าขมับแต่โดนไม่เต็มครับแต่ว่าดังตับนกเด็กสายตายอย่างดีครับหลบได้เดินขยับเข้าไปครับนี่ครับเตะจ่อ่างครับสายฟ้ายิงสองยิงหลอกขึ้นบนครับแล้วก็สับหน้าขาขับนอกที่ไปก่อนครับบาลังเงินนาซิวินาทีแข้งขวาเตะมาครับโอ้โหสายเตะคืนหมาแกก้มหลบแบบนั้นเหมือนดูหนังจีนมากครับแม่เสียวโดนเสย โหลดท่าไหนไม่เป็นไรครับขออย่าให้โดนหยัดสายฟ้าสายฟ้าดูเหมือนรออะไรรอจังหวะทีเดียวครับแต่ต้องระวังหุกซ้ายกับพลังหุกซ้ายค่อนข้างเร็วอ่ะโอ้โซ้ายหน้าเนี่ยครับจังวหวะลุกครับป๊้ยมีซ้ายคอยดักเหมือนกลนงครับผัดของสายฟ้าสายฟ้าบอกฉันก็มือนะหุกซ้ายเลยม,มีผมมีคนะุณม,มีผมมีครับแตงมาแตงคืนครับ ยกทีสีครับตามกันต่อคุณเด็กไปทางไหนดีอะไรนะสองอะไรนะอะไรนะเสียงมันเข้าหูว่าดียกสมาแล้วเต่มาเต่คืนครับโดนแค่มาก่อนนะครับสายฟ้าและทอนคืนครับหมัดซ้ายหน้าคือจุดเปลี่ยนของเกมทู่นี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับแต่งววาไปครับปัดหนึ่งสนี่ครับ ย,<ม>ยังขึ้นแบบสองสามเลยนะพี่ติดนะเสียหายนะเดี๋ยวดูครับตงคูนีเหมือนกับว่ายังต้องระมัดระวังเกมเลยครับเหมือนปล่อยได้ไม่ถูกนะคุณเด็กนี่ครับฉับช่วยใช้ความเร็วเห็นแผนแล้วครับที่มาสู้กันตรงนี้ครับยกที่สี่แล้วนี่จังหวะมีพยายามออกอะไรครับแล้วพยายามเตะกินเปล่าทั้งคู่ครับเดี๋ยวดูสิ โอ้โหหลบสวยครับดึงสวยแล้วโต้ขวาบรรงเงินแม่เร็วครับเมื่อสักครู่นี้วัดจังหวะกันหน่อยครับชิงกันออกแล้วครับบัรเงินก็ยังอยู่ในแผนของเขาเลยครับตั้งรับครับหัดจังหวะใส่ฟ้าเปิดเก็บเดินชกใส่ฟ้าเอาเกี่ยวเกี่ยวได้มีหมัดโต้ขวาโอ้โดนหมัดแม่นาทีนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นไปไนดะ้ทั้งหมดครับคุณเอก ขาเตะจ่อลากไปครับสายฟ้านีา่ปัดหนึ่งสองมาพยายามอัดเข้าไปครับวงในครับดูไม่ถนัดก็กรรมการกระทดแน่นอนก่อนแล้วครับสายฟ้านี่พยายามจะชวนทะเลาะครับแต่บอลเมอร์ดี่แกเก่าครับแกไม่อยากใช้แรงนะครับแกก็ชกด้วยยุทธวิธีของแกครับวงในนี่เก็บการตั้งเอาไว้ครับไม่ต้องใช้แรงมาก สายชาบช่วยอยู่วงนอกครับนี่ครับขยับซ้ายแต่โดนคืนครับอ้าวกระโดดขวายัดมาแม่ไปทำอะไรดูเหมือนจะไปจหว่ามันดูไม่สวยไหมคุณเอกพยายามเล่นออกกันแม่นๆเลยครับดูครับอืมเ่นี้น่าจะตัดสินเรงที่แผนการชกแล้วครับคุณเอก ยิงกระจังหวะครับความแม่นยำครับเตะขวาไปก่อนครับแผนแบบไหวชิงพลิปก็น่าดูอ่ะแผนแบบไหนถูกใจกรรมการไป,ไปเข้าไปงั้นก่อนไปดูโพลิเทโลกับบุรีรัมกรรมการเป่าได้ถูกใจและเกิยกระโดดใส่เข้ากกไปครับสายฟ้าเอาเบียดเบียดยกสี่เตะเจาะยาอ้าวเอายังไงครับบนเวทีนี่เป็นกู้เอกนะครับมวยมันสนั่นเมืองในช่วงที่2ครับ ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ f เฟซบ o ๊กแฟนเพจมวยเด็ก789ครับแล้วก็ YouTube c h anel n เพชรยินดีมวยไทยพรุ่งนี้นะครับที่รังสิตนะครับก็มีรายการมวยสากลนะครับในการซ้อมโชว์ของสองแชมป์โลกจากเพชรยินดีครับแชมป์ WBA และแชมป์ WBC รุ่น105ปอนด์ครับเพชรมณนดี CPM ครับจะอุ่นหมัดนะครับซ้อมโชว์กับน็อกเอาท์ CPM ครับซุปเปอร์แชมป์ WBA รุ่นหนึร้อยห้าปอนด์แล้วก็เป็นการชิงแชมป์นะครับสถาพวยแห่งเอเชียเอเชียรุ่นหนึ้อยสามสปอนด์ครับกับออกระหว่างออกรบ พอเราม่นิดเจอกับหวังจุนซีนักชกจิงครับเพ่นนี่เจอกันที่รังสิทครับตรงนี้ห้ามพลาดนะครับหน้าจอทูโกลอยู่ช่องที่สี่สิบแปดรายกาครับอ้าวเตะซ้ายครับเดินไล่เร่งขึ้นมาเดินไล่เร่งขึ้นมาครับสายฟ้าโอ้แข้งสายฟ้ายกนี่ดูว่าเสียงดังนะอ่าขาย,ยับปุ๊บมีเฮล่านเลยเอาแ้ตาแบบนี้ก็ได้เชียร์ครับสามนาทีที่เอามาด้วยท้าทายกันแล้วพยายามชวยทะล้อออกแรงครับ พยายามลุยครับเสียงฮีเสียงเฮก,ก็สนับสนุนอยู่ตลอดเลยครับสายฟ้าครับเดินส่งเข้าชกกะนะันเนาะเดินตลอดลุยแตอ่อู้โดนกดขวาแม่แข้งซ้ายกับมัดขวาแลกการดูในไหนตีได้ไหมพยายามตีจิกไปเรื่อยแม่แต่ว่าทางด้านของวลังนาเนก็ตั้งรับแล้วก็คุมเกมได้ดีแล้วเนี่ยไม่ยอมให้จาะให้ได้ไม่ยอมให้ตีง่ายๆแล้วครับส่วนสายฟ้าครับพยายามลุยพยายามลุยเจอลูกผีดไว้ก่อนครับ แทงซ้ายโดนเสียบขึ้นมาแทงเข้าขวาครับสายฟ้าข่ <c oughs> าวขยับเล็กน่อย <c oughs> แล้วครับจบสุดท้ายที่ตื่นเต้นแล้วครับทำให้บรรยากาศที่เวทีีโบรังสิบกับคู่เอกคู่นี้ครับแม่คึกคักแล้วก็ตื่นเต้นอีกครั้งครับเอาลุยต่อสายฟ้าแทงซ้ายเตะเข้าไปครับแสงไม่แสงแสงไม่แสงครับกระชับพื้นที่เข้าไปเจอแข้งขวามาก่อนครับสายฟ้าเตะขวาคึ้ เป็นรูปแบบครับยบดการป้องกันแล้วครับตอนนี้เหลือนาทีเศษครับเ้าสายฟ้าก็พอจะเล็มเลมพอจะเ,เก็บๆไล่ขึ้นมาแล้วครับต้องดูครับว่าจะไล่ทันไม่ทันครับล้อไปเรื่อยเล็มไปเรื่อยครับสายฟ้าสายฟ้าแตะสายบอลเตะแตะ้ายคูกเหมือนกันครับสายฟ้าพยายามเปิดเกมโดยเข้าหาครับหายใจลดหายใจลดตึงคอเสียบเข้าไป นี่นี่ถ้าเดินไม่หยุดเดินให้หดีเดินให้ทะลุไปเลยเพร้อมสิ่งละกานันนี่มีโอกาสแซงครับคุณเอกบอลลูกเกมสายฟ้าโยงยีนี่เร่งเข้ามาแล้วก็ค่อยๆเล่นค่อยๆตุนไปถือว่าทำได้ดีเลยครับพลิกไม่พลิกแซงไม่แซงครับหม่สแต่ว่าดูแกคึกเหลือเกินนะครับ,าส,ส,รบสายฟ้าครับบอลลังเินก็ไม่ยอมให้จ่อให้ง่ายครับรอตั้งรับรอดักจังหวะสายฟ้าขยับเข้าไปครับบอลลังเินกระแทกสายน้าเตะเตะ ตัวกวงไหนครับ,บวงไหนพยายามขึ้นบนอโอ้แล้วแทงับโอ้แล้วดูมั่นใจเลยครับโจงปลายยกสุดท้ายเลยครับเหลือไม่ถึง5วินาทีแล้วครับแทงไม่แทงครับตาคนต่างมั่นใจก่อนหนักใจกรรมการครับหมดยกสุดท้ายนะครับ